คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของบุญบันดาล บุญบันดาลงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 บุญบันดาลให้เลข 1 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 1 2 1 4 1 8 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 5 2 5 4 5 8 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 7 2 7 4 7 8 ชุด 3 ตัวให้ 6 1 2 0 1 8 7 5 4 2 5 8 6 7 2 3 7 4สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบุญบันดาลให้ 91 กับ 47 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 เลขท้าย 2 ตัวออก 47 ให้ 91 กับ 47 91 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 47 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้บุญบันดาลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อได้อาจารย์10สำนักงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 อาจารย์10สำนักให้เลข 1 เลข 5 เลข 3 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 1 2 1 6 1 9 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 5 2 5 6 5 9 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 3 1 3 5 3 8 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 7 1 7 5 7 8 ชุด 3 ตัวให้ 6 1 2 9 5 6 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์10สำนักให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 ให้ 91 ออก 19 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์10สำนักยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อแรงเกินห้ามใจงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 แรงเกินห้ามใจให้เลข 4 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 42 45 49 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 82 85 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแรงเกินห้ามใจให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 ให้ 91 ออก 19 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้แรงเกินห้ามใจยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับตัวโน้ตพยากรณ์เลขงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ตัวโน้ตพยากรณ์เลขให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 1 เลข 4 เลข 5 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 2 เลข 7 เลข 8 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตัวโน้ตพยากรณ์เลขให้ 91 กับ 74 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 เลขท้าย 2 ตัวออก 47 ให้ 91 กับ 74 91 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 74 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ตัวโน้ตพยากรณ์เลขอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาตัวตูมตามงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ตูมตามให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 04 84 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 07 87 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 3 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 34 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 84 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตูมตามให้เลข 5 กับเลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 519 ให้เลข 5 กับเลข 9 เลข 5 เข้าหลักร้อย เลข 9 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ตูมตามยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตัวหนูกระซิบงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 หนูกระซิบให้เลข 4 กับเลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 41 47 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 21 41 71 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนูกระซิบให้เลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 47 ให้เลข 4 เลข 4 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้หนูกระซิบอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ธรรมตอนเข้ามาต่อด้วยอาจารย์สมโชคมีลาภงวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 อาจารย์สมโชคมีลาภให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 42 43 49 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 73 79 ชุด 3 ตัวให้ 142 673 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 13 16 17ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 56 57 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา อาจารย์สมโชคมีลาภให้เลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 47 ให้เลข 4 เลข 4 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ อาจารย์สมโชคมีลาภยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาตุจ๊ะทิงจางวดประจำที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 จ๊ะทิงจาให้เลข 1 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 13 16 19 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 86 89 ชุด 3 ตัวให้ 483 019 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจ๊ะทิงจาให้เลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 47 ให้เลข 4 เลข 4 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้จ๊ะทิงจายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 41 45 48 71 75 78 ชุดเด่น 475 875 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ